วันนี้เราจะมาเรียนต่อ episode 5 กันนะครับ episode 5 ก็คือ agree to agree to หลักการใช้ agree to จะตามด้วยข้อเสนอหรือว่าข้อตกลง หรือว่าเงื่อนไขต่างๆ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่ 1 I agree to the new policy. I agree to the new policy. ฉันเห็นด้วยกับนโยบายใหม่ ฉันเห็นด้วยกับนโยบายใหม่ ภาษาไทยใหญ่ ข้าความซ้อม policy ใหม่ในอยู่ ข้าความซ้อม policy ใหม่ในอยู่ ภาษาพม่า မူဝါဒအသစ်ကိုကျွန်တော်သဘောတူပါတယ်မူဝါဒအသစ်ကိုကျွန်တော်သဘောတူပါတယ် New policy New policy แปลว่านโยบายใหม่ นโยบายใหม่ ภาษาไทยใหญ่ policy ใหม่ policy ใหม่ ภาษาพม่าမူဝါဒအသစ်မူဝါဒအသစ်มาดูต่อข้อที่2กันนะครับ I agree to join the project. I agree to join the project. ฉันตกลงที่จะเข้าร่วมโครงการ ฉันตกลงที่จะเข้าร่วมโครงการ ภาษาไทยใหญ่ ข้าความใส่ตาเข้าร่วมโครงการ ข้าความใส่ตาเข้าร่วมโครงการ ภาษาพม่า Project မှာပါဝင်ဖို့ကျွန်တော်သဘောတူပါတယ် Project မှာပါဝင်ဖို့ကျွန်တော်သဘောတူပါတယ် ทีนี้คำว่า project แปลว่า โครงการ โครงการ ภาษาไทยใหญ่ โครงการ โครงการ ภาษาพม่า ภาษาพม่าทับศัพท์ภาษาอังกฤษ project project ตัวอย่างข้อที่ 3 They agree to postpone the meeting. They agree to postpone the meeting. พวกเขาตกลงที่จะเลื่อนการประชุม พวกเขาตกลงที่จะเลื่อนการประชุม ภาษาไทยใหญ่ ซื้อเขาไล่ใส่กันว่าเตค่ายวันปังกุม ซื้อเขาไล่ใส่กันว่าเตค่ายวันปังกุม ภาษาพม่าအစည်းအဝေးကိုရွှေ့ဆိုင်းဖို့သူတို့သဘောတူကြတယ်အစည်းအဝေးကိုရွှေ့ဆိုင်းဖို့သူတို့သဘောတူကြတယ်คำว่า postpone แปลว่า เลื่อน ภาษาไทยใหญ่ ค่ายวัน ภาษาพม่า ရွှေ့ဆိုင်းရွှေ့ဆိုင်းโอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ